สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซด์ก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 นะครับ หากใครสนใจไปลุยกันได้ครับ เอาละครับเกมที่หยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกครับเกมคาราบาวครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับให้เชียร์เชลซีไปได้เลยนะครับวันนี้เตะตี 3ตรงนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างมิดเดิลสโบรครับคู่นี้เจอมาเกมแรกครับที่บ้านของโบโรปรากฏว่าโบโรชนะไป 1-0 ครับนั่นหมายความว่าเกมนี้เชลซีต้องชนะสถานเดียวนะครับสำหรับ 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นของเชลซีชนะคู่แข่งไป 4 นัด แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับนั่นก็คือเกมที่แพ้กับโบโรนะครับส่วนสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆของเชลซีณเวลานี้นะครับนั่นก็คือการเล่นในบ้านตัวเองนะครับเพราะ 8 เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองครับเชลซีไม่แพ้ใครเลยครับชนะคู่แข่งไปถึง 7 นัด แล้วก็เสมอไป 1 นะครับตัวหลักๆวันนี้ที่จะลงเล่นของเชลซีจะนำทัพโดยอาร์มันโดโบรยานะครับตัวปั้นเกมนะครับก็จะมีทางมิเคโดมูดริกนะครับโคพาเมอร์ราฮิมสเตอร์ลิงครับแดนกลางจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์มอยเซสไกเซโดนะครับคู่เซนเตอร์เป็นบาเดียชิลจับคู่กับเตียโก้แบ็คขวาเป็นดีซาซี่แบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวลผู้รักษาประตูนะครับเป็นเปโตรวิชนะครับชุดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างโบโรซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 โดยรวมฟอร์มการเล่นก็ถือว่ากลางๆนะครับแล้วก็คู่นี้ย้อนกลับไปดู Head to Head 6 เกมหลังสุดที่เจอที่สแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซีปรากฏว่าเชลซีชนะรวดทั้ง 6 นัดนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าเชลซีนะครับถ้าพวกเขาเน้นจริงๆนะครับมีโอกาสผ่านโบโรได้นะครับ2ประตูเกมนี้เชลซีน่าจะยิงถึงครับคู่นี้เชียร์เชลซีไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับตี 3:30นะครับฟุตบอลโคปาเดลเรรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับให้เชียร์ทีมอย่างเรอัลโซเซดัดไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเซลตาบีโก้นะครับความน่าสนใจในคู่นี้นะครับสถิติในการลงเล่นทั้ง 2 ทีมนี้เหมือนกันเลยครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับส่วนตัวผู้เล่นที่จะลงเล่นในวันนี้นะครับของโซเซดัดจะนำทัพโดยพวกซาคายานะครับมิเกลยาซาบาวดาบิดซิลบานะครับแดนกลางนำทัพโดยเมริโนเกมรับก็มีคีรันเทียนี่นะครับซูเบลเดียนะครับเลอนอมองนะครับแล้วก็เอลุสตอนโดชุดนี้นี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเซลตาบีโก้ซึ่ง 5 นัดหลังสุดก็เหมือนกันเลยครับผลงานในการลงเล่นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับวันนี้ตัวหลักๆที่จะลงเล่นของเซลตาบีโก้ครับสแตนลาเซนครับดูวิสกาสครับมีทางลาอูเดลาตอเรสครับแล้วก็คู่นี้ครับสถิติ Head to Head ที่น่าสนใจย้อนกลับไปดูครับปรากฏว่า 8 เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอมาทุกรายการครับทีมอย่างโซเซดัดไม่แพ้เลยนะครับให้กับทีมอย่างเซลตาบีโก้ชนะไปถึง 6 เกมแล้วก็เสมอไป 2 ครับดังนั้นเกมนี้ถ้าดูจากหน้าเสือแบบนี้เชียร์ทีมอย่างเรอัลโซเซดัดไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 2:45 นาทีนะครับโปรตุเกสลีกครับให้เชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบราก้านะครับในเกมลีกครับของโปรตุเกสสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนครับผลงานช่วงหลังลูกทีมของรูเบนอโมริมผลงานดีมากครับชนะคู่แข่งรวดมา 8 เกมติดต่อแล้วนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆนำทัพโดยวิกเตอร์เกียวเคเรสครับจะเป็นหน้าตัวเป้าตัวปั้นเกมก็จะเป็นพวกเปาลินโยครับตินเกาแดนกลางก็มีกอนคาเวสครับเกมรับเซบาสเตียนโคอาเตสก็ถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ วันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบราก้าซึ่ง 4 นัดหลังสุดในการลงเล่นผลงานไม่ดีเลยครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับแล้วก็คู่นี้สถิติ Head to Head 4 เกมหลังสุดที่เจอกันสปอร์ติ้งลิสบอนชนะไป 2 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยครับดังนั้นถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกสปอร์ติ้งลิสบอนดูดีกว่าพอสมควรครับดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ตี 3ตรงครับเชียร์เชลซีครับตี 3 ครึ่งเรอัลโซซิดัดและก็ตี 2:45 เชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ